สบายดี LT Vision สีเจิ้นผิง พบปะประชุมร่วมกับประธานาธิบดีลาว ท่านสีเจิ้นผิง เลขาธิการใหญ่คณะกรรมการกลางพรรคคอมมิวนิสต์จีน และประธานาธิบดีของจีน พบปะและประชุมร่วมกับท่านทองลุนศรีสุลิศเลขาธิการใหญ่คณะกรรมการกลางพรรคประชาชนปฏิวัติลาว และประธานาธิบดีของสปป.ลาวเมื่อวันพุธที่ผ่านมา ณ อาคารมหาศาลาประชาชนกรุงปักกิ่ง เมืองหลวงของจีน จากการไปเยือนประเทศจีนอย่างเป็นทางการ จากภาพข่าวมีการต้อนรับอย่างสมเกียรติ มีกองทหารเกียรติยศครับ หลังจากนั้นก็ได้มีการพบปะหารือร่วมกัน มีการประชุมร่วมกันนะครับ ซึ่งมีรายละเอียดข่าวความคืบหน้า เกี่ยวกับเรื่องของการประชุมอย่างไรแล้ว ทาง LT Vision จะติดตามมารายงานให้ทราบอีกครั้งครับ แล้วพบกับ LT Vision ได้ใหม่ในมื้อหน้า สบายดี